เสียไม่ได้ มันเป็นเงาตามถ้าไม่มีน้ำก็นกท่วมแล้ว เราคุยถึงเรื่องความเดือดร้อนของเราเองนะครับ
ประสาทและที่ท่านพยายามนึกถึงชาวจังหวัดพิจิตร
ขออนุญาตเป็นตัวแทนของโพทะเลนะครับ นั่นแหละครับคือปัจจัยหัวใจสำคัญของพวกดูข่าว โอ้โหร้อนทั่วอ้าว ไม่ใช่ต้นไม้เราจะเอาอะไรก่อน ฮะ เราจะเอาอะไรก่อน เราก็ต้องเอาน้ำไม่อย่างนั้นเราไม่มาใช้เสียงในการที่จะรบกวนท่านเท่าไหร่ถ้าเราไม่มีทำนาทำไร่ท่านก็ไม่มี การศาลากลางจังหวัดพิจิตรเราแห่งนี้นะครับผมเป็นตัวแทน
ให้สร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น
ตบมือตัวเองหน่อย
ครับ วันนี้และในขณะนี้ ผมจึงให้ขอเรียกร้อง
สร้างเขื่อนยางที่ บ้านหลังนกชาวเสียบที่ว่า พี่น้อง
นะครับมีความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องน้ำอยู่ที่นี่ประมาณ57ปีปัจจุบันตามอายุเลยครับ ซึ่งความเดือดร้อนต่างๆนั้นผมรู้ดีนะได้รับชะตากรรมตรงนี้มามากมายพอสมควรไม่ว่าจะในฤดูน้ำหลากหรือน้ำแล้งนะครับเราก็ได้รับทั้งสองด้านนะครับตามที่ได้นำเรียนละเอียดมาดูความเดือดร้อนมาดูรถยนต์เนี่ยรถส่วนตัววิ่งข้าม
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับท่านผู้ว่าเลยครับ
ไปกับนายกรัฐมนตรีและรองนายก พลตรีสนั่นขจรประสาทครับ
ในเรื่องของความทุกข์ความสุข ใครอยู่ลุ่มน้ำยมยกมือขึ้นเลยครับ
เรามากันด้วยใจ
ปัดฝุ่นเรื่องแก่งเสือเต้นนิดนึง
เราไม่ได้ต่อว่าใคร
NGO หรือชาวสะเอียบเนี่ย
เรามาสนับสนุนความคิดดีๆของพระท่านรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่ง อะไรนักหนา ผมอยากจะถามตรงนี้ฝากไปเลยว่า
พลตรีสนั่นขจรประสาท
ชาวบ้านอีกไม่รู้จาก
ที่คิดไอเดียเลยครับคิด
กี่ 3 จังหวัดไม่รู้กี่อำเภอเนี่ยกับ
พอน้ำมันท่วมมันต้องมีการจัดการเรื่องน้ำนะครับการจัดการเรื่องน้ำ
NGO เพียงไม่กี่คนทำไม NGO มีความสำคัญมากกว่าชาวบ้านที่เดือดร้อน
ทำยังไงครับ
หรือราษฎรที่เดือดร้อนในลุ่มน้ำยมซึ่งมีที่พื้นที่การเกษตร
ทำยังไงก็ได้ ให้น้ำเนี่ย มีการจัดสรรให้ดีที่สุดในสำหรับชาวภาคเหนือตอนล่าง
มากมายหลายแสนไร่เนี่ย ไม่มีความจำเป็นหรือกับ NGO ซึ่งรักษา
ทำบนโลนะครับ เมื่อที่แล้ว
ตำบลสะเอียบเพียงตำบลเดียว
ผมไปดูมา
นะผมขอฝากถึงผู้บริหารระดับสูงว่า
Google เขียนไว้เลยนะครับว่า
ขอให้ท่านมองว่า NGO คือใคร
ตั้งแต่สุราษฎร์ธานี
มีตัวตนแค่ไหนกับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดในลุ่มน้ำยมเนี่ย
ยัน นครสวรรค์น้ำท่วม โอ้โหข้อมูลไม่รู้มาจากไหนตัวครับ
ครับขอฝากไว้
อยากเชิญชาวเสเอียบมาดูที่แม่น้ำ
ขุดลงไปทำไม
อยากครับอยากเชิญมากๆเลยครับมาที่ในตำบลผมอะในอำเภอผมเลยครับว่าขณะนี้
เอาสายพาน ขุดลงไปในรู ประมาณ 3 วา แล้วเอาปั๊มลงไปข้างล่างดึงน้ำขึ้นมาครับ
ความเป็นอยู่ของพวกผมเป็นอย่างไร นะนาบางแห่งเนี่ยมันไม่มี
กว่าจะได้น้ำกว่าจะให้คนที่บอกว่าโอ้
พอไม่มีน้ำผมไม่ใช่นักวิชาการนะจากประสบการณ์จริงๆเนี่ย
ย กลัวในเรื่องต่างๆนานาทำนาไม่กินข้าว
ในเมื่อไม่มีน้ำในลำน้ำยมแล้วเนี่ย
ถ้าไม่ใช้สายพานดูเป็นทางลงไปมันจะมีข้าวมากินไหม
น้ำบ่อบาดาลของผมเนี่ยจะสูบน้ำขึ้นมาทำนาไม่ได้บ่อจะใช้คำภาษาชาวบ้านก็คือบ่อร่วง
ก็ไม่มี นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ
บ่อหล่นน้ำไม่ออก